มือปราบสัมภเวสี ทำไมที่แห่งนี้ถึงเป็นแหล่งรวมตัวของพวกสัมภเวสีมากมายกันแน่
เพราะไม่มีใครอยู่
ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
ปกติก็จะตัดกฐินเขาจะตัดกฐินไปให้แพะ นี่มาตรงนี้เตียง
ทำไมถึงต้องมาตั้งศาลตรงนี้ครับ
คือตอนก่อนเนี่ยตอนที่ลูกสาวอยู่ตรงเนี้ยเขาจะมานั่งลอยๆให้เห็นเหมือนคนเป็นคนนั่งแบบ ไฟห้างให้เห็นลอยอยู่ตรงเนี้ยเห็นทุกวันเลย
อะไรเงี้ยไงต่อ
ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยบอกกับว่าที่บ้านจะไม่ไหว้ศาลนะ แล้วลูกสาวลูกชายก็ฝันว่ามันลบกันตรงเนี้ยแล้วของในศาลก็หายหมดเลย
ใครมาลบกันผีมาลบกันล่ะ
ใช่เขาฝันลูกชายฝัน
พี่ขอข้อหน่อยครับ
อ๋อ
นะ แล้วก็ทีเนี้ย ผีตัวในเทพองค์ในมันเข้าฟันนะ มันจะไปต่างซ้ายมานะ มันเป็นทีของพวกเปรตทั้งนั้นแหละเทพอยู่ข้างบนเขามีของล่างหรอก ให้มันฟันว่าเห็นเป็นองค์ยิงเป็นนางฟ้าก็ไม่ต้อง
ดูเหมือนว่าคุณตุ่มจะกังวลเกี่ยวกับศาลที่ตั้งอยู่หลังบ้านมากเลยทีเดียวครับ
ก็บอกว่าให้ไปหา
เมื่อได้ขอนมาแล้วหมอปลาก็ไม่รีรอที่จะทุบศาลทิ้งทันที
ต้องฟังว่ะ
ออมหลุดจริงๆด้วยตอนนั้นเขาโยกไม่หลุดเลยนะช่างมาตั้งเขาติดปูนอย่างดีเลยนะ อ๋อของอะไรก็ไม่รู้ เข็มทิ้ง อันนี้ทุบอันนี้เก็บทิ้งเองได้แล้วนะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยว
ออมถึง
ไม่ว่าจะส่วนไหนในบริเวณเนื้อที่ทั้งหมด ก็มีสัมภเวสีอยู่ทุกที่เลยครับ
นี่คือหน้าที่บ้านของแม่
และก็ถึงเวลาที่หมอปลาจะไปยังบ้านหลังแรก ซึ่งครอบครัวของคุณตุ่มเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องราวที่สร้างความหวาดกลัวให้กับพวกเขากันครับ
ลูกสาวคืออะไร
คนลูกสาวป่วยมา20 ปีแล้วที่ว่าตรวจไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แล้วหายยังครับตอนนี้
ไม่หายเพิ่งจะไปหาหมอมา
เอาเลยไปหาเลยไปตัดไม่งั้นผม
ขายไปก่อนไม่มีเงินรักษาไงตอนนั้นตอนนี้เขาเป็นตั้งแต่5
อ๋อ
ขวบจนเดี๋ยวนี้25
คือ ตอนนี้อาการหนูเป็นไง
เจ็บหัวใจค่ะ
อ๋อตอนนี้คือยังเจ็บใช่ไหม
ยังปวดค่ะ
แล้วตอนนี้เจ็บไหม คือเจ็บก่อนที่จะมาอยู่บ้านหลังเนี้ยเหรอ
มาอยู่ที่นี่ได้ปีหนึ่งถึงเป็นใช่
แล้วเจ็บ อ๋อแล้วก็ตัดตรงนี้คล้ายกับ
คือเขาเจอเด็กตรงเนี้ยนั่งอยู่ที่หน้าศาลเก่าเนี้ยศาลตรงเนี้ยเขาเห็นเด็กนั่งเล่นอยู่คูเขาตอนนั้นเขา5 ขวบแล้วเขาก็ร้องตั้งแต่นั้นเขาก็หายใจไม่ออกบ้างป่วยบ้างมาตลอดเลย
แต่ วันนี้คือยังเจ็บอยู่ใช่ไหม อันนี้ก็รักษาไปในตัวเลย พี่ซาชุดเนี้ยผมทุบนะ
ทุบหมดเลย
เมื่อกี้ผมเข้ามาผมเห็นนิยานะ
อันนี้ไม่ได้ไหว้มา15 ปีแล้วค่ะ
มาก่อนมา
ตั้งแต่ลูกป่วย อุ้ย
อ่ะพี่ผ่านหมดนะ
อ่ะไปข้างบน
เดี๋ยวยายจะไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวยายจะเหลือเห็นพี่แล้ว
จะไม่เห็นแล้ว
เอาแล้วแผ่นท้องคำเปรี้ยวนะที่ใช่ไหม
ก็ตอนปลูกบ้านเสร็จอะก็จะมีหมอมาทำให้บอกว่าการเข้าบ้านใหม่ต้องติดอะเขาก็เลยติดให้ แต่เขาจะขอติดตรงเสากลางอีกก็ไม่ได้ให้เขาติด
อ้าวทำไมต้องติด
ไม่รู้
เข้าใจ เยอะบางไป
เอาเสื้อปู
ที่ตะวันตกไปไหนครับ
พรุ่งนี้ค่ะ
นี่นะ
ค่ะนั่งตะวันออกค่ะน้องแอมหนูนั่งนี่จะลูก
นั่งเนี่ย
เสื้อปูไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
นั่งเนี่ยเหยียดเท้าอย่างประตู เอาไซซิ่งปิดของจากบ้านหลังเก่านะครับไปดึงนี่เลยครับ
ในระหว่างที่รอญาติไปพันสายสิญจน์ให้ทั่วบริเวณเนื้อที่ทั้งหมด หมอปลาก็เริ่มสัมผัสที่ตัวคุณแอม เธอก็รู้สึกชาแล้วหนักที่ปลายเท้าขึ้นมาทันที
เนี่ยผมจับแค่เส้นผมเนี่ยเดี๋ยวคุณก็อยู่สึกช้าจับแค่เส้นผมเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกช้ายัง
ค่ะ
ลองยกขาเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผมไม่แตะร่างกายเลยแตะแค่เส้นผมไม่ได้กดอะไรคุณเลยเดี๋ยวเผื่อบางคนนะหาว่า ผมมาสร้างภาพมันไม่เกี่ยวข้องเลยว่านี่มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ใช่ไหมฮะ นายกไหมครับ เห็นไหมนี่คือวิทยาอ่ะ มาขอนะครับขอเลยครับ หนู นั่งไปเมื่อกี้ พี่นั่งเลี้ยงเลยครับ นั่งเลี้ยงเลยครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ครับ แต่ว่าของพี่นั่งทาสบายไปแล้วแต่ว่าของลูกสาวพี่ตรงนางเยียดท่านี้เพราะว่ามันต้องวิญญาณออกทางนี้ เริ่มช้ายังครับ
กำลังค่ะ
เริ่มยัง
กำลังไป
มันต้องฟื้นแล้วอยู่ แล้วก็ไปเลย มันปีพวกเปรตถึงตั้มอ่ะ มันต้องผูเนี่ยม้วน เขาพี่ก็ใช่ไหม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะระจังสะเนนังสะพันตุงนะนิตังปะริตานุภาโวสตาระกตุติปาริวานะเมตังสาเมตาภะทัตตาอวิคิตจิตตาภะระตังนะปันโตพระสิสักยมุนีโครมพระพุทธบันทงพระนารยพระตัณหะตถาระตังพระสุวรรณสัมมาทิตาพระจันติตาอัตมุนีนันทศาสดาพระยาธรรมิกราชพระศรีอริยไมตรีพระมหาฤาษีทั้ง108ตนอันนั่งจงกรมภาวนาอยู่ในถ้ำพระคูหาสวรรค์พระอาทิตย์พระจันทร์พระตาสมณคมพระวันทอง
ทุกคนเริ่มสังเกตเห็นสีหน้าของคุณออมเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ และไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่
พระนักพระนักพระมัตพระรามทวนพระวิตุบริการทุนันยัตตาปยนักปยพุทธองค์พระอโศกมหาราชพระเจ้าพิมพิสารพระบรมครูพระเจ้าพระคมพระพันพระแก้วมรกตพระพุทธชินราชพระสยามเทวทิราชและเทสิทธิ์ในสากลโลกนี้ หนึ่งเดี๋ยว เองช่วยโรยให้รอบบ้านเขาเลยที่สร้างพระภูมิสองที่ในตัวบ้านบ้านล่างบ้านหลังเนี้ยโรยหมดเลย ช่วยโรยนะเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาโรยได้เพราะจิตเขาอ่อนขอผู้
ตีนไหม ทาที่ตีนไหม
เอาเลยเอาเลยไม่ทำไม่มา โรยบนก่อน โรยบางๆโรยบางๆ แล้วโรยล่างแล้วก็โรยรอบที่บ้านล่างด้วยนาทีเขาหมดที่สร้างด้วยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธกามละเปสุตังธนกามละเปทนังอันติกายกายยะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภะคะวะยะมะตังโนทเวสสันโนวะนาสุขังอะระหะสะโตนะโมพุทธายะ
ไม่นานคุณออมก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่อยู่จนอาเจียนออกมา คุณตุ่มและคุณแอมดูกังวลมากขึ้นกว่าเก่าอีกครับ
ถุงถุง ถือจะลูกพอ
ยายอยู่นะ อนุนั่งสบายกินน้ำมนต์เถอะ พี่พอกินน้ำมนต์เสร็จนะพี่เอาน้ำมนต์นี้กับผมให้รอบเลย กับผมเลยชวนผมไปรอบบ้านเลย
ส่วนหมอปลาก็แกะสายสิญจน์แล้วไปสัมผัสตัวคุณยายครับ
อย่าขอโทษนะครับ
ไปดีๆนะลูกเดี๋ยวลื่นนะลูก
เอาละพอละ
สุดท้าย พิธีในวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปด้วยดีครับ
ครับหมอปลาครับวันนี้หมอปลามาทำพิธีอะไรที่บ้านพี่ตุ่มครับ
คือมาช่วยเหลือครอบครัวเนี้ยเพราะครอบครัวหลังเนี้ยโดนคุกคามจากสิ่งที่มองไม่เห็นที่ผมเรียกว่าสัมภเวสีหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งเปรตเอง หรือพี่ที่มาในรูปแบบของความสวยงามชุดไทยชุดลำไทยมีหมดในบ้านหลังนี้ จนครอบครัวเนี้ย ท้อคิดจะคายบ้านแล้วก็เราก็ต้องต่อสู้กับพวกมันจนต้องเดินทางมาช่วยและครอบครัวเนี้ยเพื่อให้ครอบครัวเนี้ยเขามีกำลังใจที่จะต่อสู้กับการมีอาชีพ กับการทำหน้าที่ของเขาต่อไปครับ คือที่ทุกที่มันมีวิญญาณอยู่แล้วแต่วิญญาณพวกนั้นเขาได้รับการดูแลหรือว่าการเอาใจใส่ ถ้าวิญญาณจุดนั้นเขามีการดูแลแล้วเอาใจใส่เนี่ยวิญญาณจุดนั้นเขาก็จะหลุดพ้นแต่ในทางกลับกันนะถ้าทีบางทีเนี่ยมันอาถรรพ์มันรุนแรงเนี่ย การเอาใจใส่หรือการดูแลมันเนี่ย วิญญาณพวกนี้มันเป็นเปรตชั้นต่ำมันก็ไม่สามารถรับกุศลได้ก็เหมือนคนเหลวเนี่ยยังไงก็คือเหลวมากินขี่ยังไงก็ต้องกินขี่เหมือนเดิม เขาเรียกว่าเขาเรื่องของสันดานวิญญาณเราเนี่ยเขาเรียกเป็นเปรตชั้นต่ำที่ไม่ยอมรับบุญกุศล หรือว่าบุญที่เราทำถึงมาเล่นงานครอบครัวนี่ไงครับผมอยากจะฝากว่าครอบครัวเนี่ยเขามีความอดทนมาก แต่ความอดทนของเขาว่ามันก็มีขีดจำกัด เมื่อขีดจำกัดเนี่ยมันอยู่ไม่ไหวแล้วแหละ เขาต้องต่อสู้กับมัน อยากจะฝากถึงคนที่ท้อแท้และสิ้นหวังอะในการดำเนินชีวิตในบ้านเราเองเนี่ยในครอบครัวเราเองอะที่มันเกิดแต่ปัญหาเนี่ย เราต้องสู้สู้จนฟ้าเราสู้ไม่ไหวแล้วถึงเราจะไปเรียกร้องหาคนที่ว่าเขาสามารถช่วยเหลืออะไรฮะคือสู้จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเหล่านี้นะครับ
พี่ตุ่มครับหลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วในวันเนี้ยพี่ตุ่มรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีค่ะรู้สึกโล่งมากเลยเพราะว่าดีใจที่ลูกดีขึ้น
อืม ครับผม
เพราะทุกวันนี้ห่วงเขา
ครับ แล้วพี่ออมอะครับ
ครับผมก็ ตัวผมก็รู้สึกดีขึ้นมากนะครับรู้สึกโล่งแล้วก็รู้สึกขอบคุณหมอปลามากที่วันนี้ได้มาช่วยครอบครัวของผม คนที่ผมรักคือแม่กับน้องวันนี้รู้สึกดีขึ้นมากผมเองก็ดีใจครับ
ครับ
ครับผม
แล้วตอนทำพิธีนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนทำพิธีเนี่ย ผมรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่เกิดขึ้นในร่างกาย
อืม
เป็นความรู้สึกที่ปีติขึ้นคือรู้สึกโล่งตั้งแต่ตอนที่ผมทำ
อืม
อาการเปลี่ยนแปลงตรงนั้น มีความตกใจอยู่บ้างแต่ เป็นความรู้สึกที่โล่งครับและดี กว่าที่ผ่านมา
อืม
หลายปีที่ผ่านมา ครับต้องขอบคุณหมอปลาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
20 ปีเต็มๆที่อาการโรคหัวใจเนี่ยที่มันเจ็บหัวเจ็บหน้าอกเนี่ย คือไม่หายก็ขอบคุณหมอปลาจริงๆค่ะที่วันนี้ทำให้ อาการเจ็บหน้าอกตรงนี้หายไป คือหายจริงๆค่ะขอบคุณคุณหมอปลามากๆเลยแล้วก็ ตอนนี้รู้สึกโล่งมากๆเลยค่ะที่บ้านหลังนี้หวังว่า ก็คงจะต่อจากนี้คงจะใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ
ครับ
ครับ
แม้ว่าคุณจะต้องเจอกับเรื่องราวเลวร้ายอยู่บ่อยครั้ง ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของคุณจะต้องเจอกับเรื่องพวกนี้เสมอไป เพราะชีวิตของเรานั้นย่อมต้องพบเจอทั้งสุขและทุกข์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวเรานี่แหละที่เป็นคนเลือกเส้นทางของตัวเอง สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง Facebook รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละ3รางวัล ผู้หญิงต้องคำสาป
จะทำร้ายใช่ไหม
เมื่อลูกของเธอทุกคนจะต้องตายภายใน16 วัน เพราะอาถรรพ์ผีกินลูก